าม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Wilasini Artsayam ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมชนกแสนลำค่ะ
ดิฉันนางสาวชลธิชา เฉยมั่นค่ะ
ดิฉันนางสาวเปรมสิริชนะการค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกวรรณ กันทีค่ะ
สาม
การย่อความนะคะ การนอนหลับนะคะ สิ่งจำเป็นที่ร่างกายต้องการพักผ่อนค่ะ
การนอนหลับกระบวนการที่สำคัญที่สุด คือสุขภาพและจิตใจ ช่วยซ่อมแซมร่างกายและฝึกสมอง แบบการรูปแบบของการนอนหลับคือ Not REM ค่ะ
ซึ่งร่างกายพักผ่อนและซ่อมแซมเซลล์ ส่วนแบบเร็มซึ่งเกี่ยวข้องกับการประมวลผลความจำและอารมณ์
การนอนหลับที่เพียงพอจะช่วยควบคุมการเจริญเติบโต และลดความเครียด หากนอนไม่เพียงพอจะเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน ความดัน เป็นต้น
ดังนั้นจึงควรให้นอนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ควบคู่กับการกินอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ